รถเก็บเห็ด รถนักหาเงิน นางเอกอินเดียนสิมาเก็บเห็ดคิง จะเบิ่งดูยุงสิตอกเพิ่น โอ้ ยังได้อยู่ได้นี่นะ นี่ โอ้ นี่ได้งามเลย นี่เด้ พวกเจ้า ใหญ่เบ้อเลย เห็นแล้วบ่ <laughs> นี่ เห็ดคิง เห็ดเผิ้งหวาน ดอกบักใหญ่ เห็นบ่นี่ เบ้อเลย นี่ ได้ตะกร้าหนึ่งนะนี่ สองพู้นแหละ นี่เด้ อยู่ในนี่เด้ ในคูลเลอร์อีก
Hello everyone. สบายดี สวัสดีครับ Welcome to BestCleansNature Channel.
เอารถใหม่เข้าป่าอีก โอ้ ของแท้ รถเก็บเห็ด รถนักหาเงิน ไป นางเอกอินเดียนสิมาเก็บเห็ดคิง จะเบิ่งดูยุงสิตอกเพิ่น <laughs> ยังบ่ฮู้ตินี่ ป่าเห็ดได้นี่เนาะ ป่าเห็ดคิงนี่เด้ ดอกบักใหญ่นี่ เห็นแล้วบ่นี่ เนี่ย เบ้อเลยเพิ่น โอ้ ยุงติมันตอม โอ้ ยังได้อยู่ได้นี่นะ นี่ โอ้ ปาดใส่ซิปล็อกนี่ หุ่น ดอกบักใหญ่นะ เห็นแล้วบ่พี่น้องเพิ่น ตัวนั้นเละ อันนี้เจอแล้วพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวาน เห็นแล้วบ่นี่นะ นี่ ยังงามนะ ยังสวยนะ เพื่อนๆ นี่ เอาดูเด้อ ยังสวยเลยนี่ นี่ เห็นบ่พุ่น เห็นบ่ คางยังเหลือง ตัวนี้แหละอร่อยนะนี่นะ แต่ตัวขาวๆ นี่เขาจะสอยออกนะนี่ ที่ว่าเขาซื้อนี่เขาจะสอยออกนี่ เขาสอยถิ่มตัวนะ แต่ว่ามันก็ยังอร่อยอยู่นี่ ได้กินเห็ดแล้ววันนี้ เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงนะนี่ เปียกหมดเลยดินนี่ คืนนี่ฝนตกเลยพวกเจ้า It was raining last night and the thunder too while we sleep in the wood. พวกเขานอนอยู่ป่า ฟ้าฮ้องหึมหำหึมหำอยู่ โอ้ เป็นตาย้านนี่ เขาซอยแบบนี้แหละ ถมไว้ ถมไว้มันเกิดอีก 4 ปีพุ้น มันจึงสิเกิด บ่ได้เกิดดอกปีหน้านะ พวกเจ้าบ่ต้องหวังสิได้มันกินมันปีหน้านะ 4 ปีพุ้น มันจังสิใหญ่ มันจึงสิเกิดมา เหยียบไว้ <coughs> เห็นบ่ ได้สองดอกแล้วเด้นี่พี่น้อง หาก็ได้สองดอกนั่นเด้ อ้าว ไผโทรมาบัดนี้ โทรมาก็บ่ฮับแล้ว กำลังถ่ายวิดีโอเห็ดอยู่ This is real King breed guy. Big เห็ดผึ้งหวาน คนไทย สิว่าเฮียนเว้าคนไทยนำเด้นี่ เด้พวกเจ้า ດອກບັກໃຫຍ່ແລ້ວນະ ຍັງເຫຼືອງຢູ່ ເຫັນບໍ່ນີ້ ເບີ 2 ເບີ 3 ແລ້ວ ແຕ່ວ່າເຮົາຜ່າໄວໆແລ້ວຢ້ານໜອນກິນມັນເດ້ ມັນຢາກໜອນເລີຍ ຄັນກາຍາມມັນ ມັນໜອນໄດ້ ເຫັດອັນນີ້ ນີ້ ຊອຍອອກ ແຕ່ມັນກໍຍັງກິນໄດ້ຢູ່ນະ ນີ້ເອົາລວກເລີຍ ໜອນເຫັດມັນไม่เป็นไรดอก มันไม่ใช่หนอนคนตายนะ ເວົ້າຄົນໄທ ພວກຄົນຟັງຢູ່ເນາະ ໜອນເຫັດມັນບໍ່ຄືໜອນຄົນຕາຍໄດ໋ພວກເຈົ້າ ບາງຄົນຢ້ານ ມັນບໍ່ແມ່ນ ໜອນເຫັດເຮົາກິນໄດ້ ນີ້ ເຫັນບໍ່ ດອກໃຫຍ່ໜຶ່ງ ເຫັດເຜິ້ງຫວານ King Bolete Mushroom ຊິ ເຂົ້າຖົງ ຕັ້ງແຕ່ຍິງໄດ້ສາມດອກແລ້ວ <laughs> ເອີຍ ນີ້ດິ <laughs> ເອົາດອກນັ້ນມານີ້ ເກີດຢູ່ກອງຕົ້ນໄມ້ຍັງນ້ອຍພຸ້ນນະ. ໂອ້ ມັນເຖົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງເດ້ ເອົາບໍ່ໄດ້ຕົວນີ້ ເຖົ້າແລ້ວ ມີແຕ່ໜອນ. ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເຫັດເຜິ້ງນີ້ມັນເກີດຢູ່ນີ້ ໃນແຄມປ່ານີ້ <laughs> ຄົນລົດເລີຍ ຊິເຂົ້າໄປເອົາ ນີ້ ຫົວໂປໂລຢູ່ ຮະ ເບິ່ງ ຊິຕັດເອົາ ເກີດແຄມລົດນີ້. ໂອ້ ຍັງໂອເຄເດ້ດອກນີ້ ເດ້. ໂອ້ ເບີບານເລີຍນະ ເອົາຕີນມັນອອກ ມັນຊິໜອນເດ້ພວກເຈົ້າ. ເດ້ ສວຍຢູ່ນະນີ້ ງາມຢູ່ນະ ແຍງແຕ່ເຫັດ ມີໝາ ໝີມາແລ່ນບໍ່ທັນເດ້ເຈົ້າ. ນີ້ ໄດ້ສາມດອກ ແຕ່ວ່າຊິລ້າງຜານໃສ່ອັນຖົງເລີຍບໍ່ນີ້ ໃສ່ກະຕາກເລີຍກໍໄດ້ ຄັນເຮົາບໍ່ຜານມັນເດ້ ຊິຜານໃສ່ກະຕ່າເພິ່ນເດີ. ນີ້ແກງແຊບຂະໜາດໃດດອກນີ້ເດ້ ໄດ້ເທົ່ານີ້ແຫຼະ ຫາທຸກຫາຍາກພວກເຈົ້າ <laughs> ສາມສີ່ດອກ ເກືອບໆເຕັມຖົງ ແກງໃນໝໍ້ໜຶ່ງແລ້ວນີ້ນະ ໄປແກງໃສ່ດອກກະຈຽວເດ້. <laughs> ໄປ ເດີນທາງຕໍ່ອີກນະນີ້.
ໃຫຍ່ດີເນາະ ໃຫ້ໂຊກໃຫ້ໝານແດ່ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍແດ່ ງົວປ່າ ເອີ ເຮລໂລ.
ໂອ້
ຕົວໃຫຍ່ ໃຫຍ່ເນາະ ໃຫຍ່ແທ້ໃຫຍ່ວ່າເນາະ.
ເຈີແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຈີແລ້ວ ນີ້ເດ້ເຫັດນີ້ ໂອ້ຍ ເຫັດຄິງເດ້ ດອກຍັງງາມຢູ່ເດ້ນີ້. ໂອ້ ໂອ້ ໄມ້ແທງມືເດ້ ໄລ່ຍຸງ. ໂອ້ ຕົວນີ້ໂອເຄນະ ຕົວນີ້ນະ. ໂອ້ຍ ຍຸງມັນຈະເຂົ້າມາແລ້ວເຫັນບໍ່ນີ້. ໂອ້ ນີ້ເດ້ ເບີ 2 ເຫັນບໍ່ ຍັງງາມຢູ່ພວກເຈົ້າ. ຄາງມັນຂາວນີ້ເບີ 2. This is white, that's number 2. ຄິງ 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 ຊອຍມັນ ຊອຍໜ້ອຍໆ ເພາະມັນຢ້ານເສຍນ້ຳໜັກວ່າຊັ້ນ.
ປາດອອກເບິດເນາະ.
ໂອ້ ປາດອອກ ເຂົາກໍເວົ້າໃຫ້ໄດ໋ ຄືປາດຫຼາຍແທ້ ເຂົາວ່າ ອີ່ຕົນມັນ ເພິ່ນວ່າໄດ໋. ເກັບເຫັດຄິງນີ້ມັນເປັນຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ມັນຊ້າ ມັນຊອຍຕີນນີ້ແຫຼະ. ໄປຊື້ກໍຊອຍເອົາ <laughs> ພວກຊື້ກໍແບບນີ້ແຫຼະ ຊອຍໄປຊອຍມາເຫຼືອໜ້ອຍດຽວ ພວກເກັບເອົາເມືອໜັກອີກເດ້ເຈົ້າ ພວກເປ້ເມືອ. ນີ້ ຖົມໄວ້ກ່ອນນີ້.
ขนาดถมไว้ยังคู่ปีมันยังบ่ออกเลยนี่ See, we cover it up really good, it still don't come out every year. 4 ปีมันนี่ งามบ่เนี่ยพวกเจ้า เห็ดเผิ้งหวาน นี่แหละทางมัน ดอกมันเป็นจังซี่แหละ เห็นแล้วบ่ สวย เบิ่งเด้อดอกนี่พี่น้อง กระฮอกกินมันได้นี่ โอ้ กระฮอกกินก่อนดอกนี่ นี่ บ่ทันมันดอก มันเป็นเจ้าป่า ยังเหลือแต่ตีน นัมเบอร์ 1 แล้วนี่ นัมเบอร์ 1 อีหลีเด้ กระฮอกกินมันเลยนะนี่ กระฮอกกินมันนะ โอ้ ตีนมันยังเย็นอยู่ ต้องปาดตีนมันไว้ ให้มันเกิดอีก 4 ปี เอาตีนมากินก็ได้นี่ ใส่หมี่กินก็ได้ กระฮอกแล้วนี่กินมัน ตัวใหม่ เห็นบ่ โอเค เห็นบ่ ทุกคน มาซอกเบิ่งอีกก่อน นี่เด้ นัมเบอร์ 1 เด้นี่ ยังน้อยๆ หนึ่งดอกมันเห็นบ่นี่ เห็ดผึ้งหวาน ตอนมันยังน้อยมันสิเป็นสีนี่นะ ว่ามันเฒ่ามามันสิเป็นสีเหลืองออกเหลืองออก นี่ ตอนมันยังน้อยนะนี่ When they a baby, they look like this. When they get old, they get bigger and bigger. โอเค เห็นอีกแล้วบ่ เอาดอกนี้ก่อน ถานตีนมันออก นี่ งามบ่พวกเจ้า เบิ่งสาวอินเดียน สาวอินเดียนหาเห็ดพวกเจ้า เก็บเห็ดปีนี้ได้สาวอินเดียนอีกแล้ว ซอกหาหมู่มันก่อน
ทุกอันเลยเจ้าเอ้ย มันกินทุกอัน
เบิ่งเด้อนี่เด้อ พวกเจ้าเบิ่งกระฮอกกิน <laughs> เหลือฮอยแข้วมันนะนี่ โอ้ มันหากินอยู่เทิง เบิ่งก็จะขึ้นมาให้เบิ่ง เบิ่งดอก พู้น เบิ่งมันกินเหลือแต่ก้าน <laughs> บ่ทันมันดอก King of the Jungle เบิ่งเขาจะขึ้นมาให้เบิ่งเนาะ อ่ะ จะถ่ายนู่น บ่ย่านนักข่าวมัน สาตีนมันขึ้นกัน โอ้ ตีนมันยังได้นี่ สาตีนมันออก นี่ ได้อยู่ มีแต่ผ่าใส่คูลเลอร์นะนี่ ต้องซอยขี้ปากมันออกนำแน่ <laughs> ขี้ปากมันเด้อนี่ นี่ ซอยขี้ปากมันออก ปาดเด้อ ขี้ปากกระฮอก ซอยออกเบิด พวกซื้อก็ซอยแบบนี้แหละ ซอยไปซอยมาบ่เหลือหยังแล้ว พวกคนซื้อก็ ปาดที่ <laughs> <laughs> ซอยไปซอยมาเหลือเท่านี้แหละ เหลือมันกินเด้ เหลือกระฮอกกิน แต่ว่าตากได้เด้
ตัวนี้ ตาก
ผานนี่ได้โลดนี่ ตากนี่ นี่ แห้งออกมานี่ เขาบ่ฮู้ดอกฮอยหยังกินอยู่ มาเบิ่ง เอาตัวนี้ขึ้นมาเบิ่ง เด้อ ปาดอกนั่นอีกข้างในพุ้น มันกินเบิด เฮามาทีแรกบ่เห็นแม่นบ่ 2 อาทิตย์ก่อน โอ้ ตากได้อยู่นี่เด้ โอ้ พวกเจ้ากินแซ่บเด้ตัวนี้ คางเหลืองนี่ ข้อยมักตัวนี้แหละ เห็นแล้วบ่พุ้นน่ะ โอ้ ดอกบักใหญ่หนึ่ง เห็นบ่ แต่ว่ามันกินนี่ <laughs> ถ้ามันกิน แต่กะถอย มันกินนี่ สิซอยฮากมันออกก่อน ปาดที่โต มันมากินอย่างไรนี่ โอ้ มันติดกันเลย ติดเฮาก็สิตัดออกสิติ นี่ เด้พุ้น เป็นสองดอก
ปาดถิ่มตัวนั้น
ปาดถิ่มอยู่ เอาไปตากก็ได้นี่ ซอยเอา มันไปนั่งซอยกันอยู่ได้นี่ บ่แม่นของหลิ้นได้เก็บเห็ดคิงนี่ เบิ่ง ซอยมันเข้าป่านี่ ถมไว้หม่องเก่ามัน นี่ พุ้น อย่าฟ้าวตกมาเด้อฝน นี่เด้ แต่ว่าซอยออกอยู่ว่านี่ มันหนักเด้เนี่ย เอาไปเบิดนี่ นี่ มีแต่ฮอยขี้ปากมันตินี่ นี่ ยากกินนำกระฮอกพวกเจ้า ไทยก็เขาสิเรียกกระรอกนะ ยากกินนำกระรอกนะนี่ ยากกินนำกระรอก นี่ได้นี่ ตากขาวโลดนี่ มันก็ซอยไปสิ มีดต้องเข้าได้ มีดบ่เข้านี่บ่ได้เรื่อง รุ่นนี้ละกินแซ่บนะ อร่อยนะนี่ เหลืองๆ นี่ นี่ซอยเอามัน เอามันก็ถมมันไว้ ถมมันไว้ นี่เด้ ตัวนี้ก็ <laughs> คางเหลืองเอออยู่เลย แซ่บเด้อตัวนี้ อร่อยเด้อนี่ เห็ดผึ้งหวาน เอาตีนมันออกพวกเจ้า นี่ ยากกินกรอบ มันอึดแท้วะ นี่นะก็เจอของแท้ นี่เด้ ตัดตีนมันออก ซอยอันนี้ออกอีก โอ้ แม่นของหลิ้นได้ เก็บเห็ดคิงนี่ซ่า ซ่านำมันนี่แหละ นี่ ได้เรื่องแล้วนี่ มันต้องเฮ็ดมีดเข้าๆ ปาดเห็ดคิง นี่ กินได้ได้ ยังแข็งอยู่ โอเค ไปเอาดอกใหม่ต่อ เอาดอกนั่นไป ทิ้งไว้ เห็นบ่ ยังได้แล้ว มันเกิดอีกก็ จื่อไว้เด้อ บัดมาเทื่อหน้าเจ้าจื่อไว้ต้นไม้นี่ จะมาหาปีหน้าบ่เห็นดอก เหง้านี่ มันเกิดอยู่ลุ่มพุ้นเด้ โอ้ ยังได้อยู่ตัวนี้นะ แข็งอยู่ โอ้ โอ้ย คักอยู่ นี่ ต้องซอยเข้าไปให้มันขึ้น นี่ซอยมัน เข้ามาใกล้เห็นบ่ เขาซอย ซอยจังซี่แหละมันซ่านะ ซอยเข้าไป เข้าไปแล้วหนอนเบิด เห็นบ่ มันกายามมันแหละ ซีซั่นมันสิเบิดแล้วมันหนอน เห็นบ่ ได้เท่านี้แหละ เอาดิ ไป เอาตัวหน้า นี่ เห็ดคิง เห็ดเผิ้งหวาน ดอกบักใหญ่ เห็นบ่นี่ เบ้อเร่อนี่ ได้ตะกร้าหนึ่งนะนี่ สองพุ้นแหละ นี่เด้ อยู่ในนี่เด้ ในคูลเลอร์อีกนี่ เอาใส่ถุงยาง ใส่คูลเลอร์ ใส่ไอได้ ย่านน้ำก้อนมันนะ เผื่อเมือฮอดบ้านเด้ มันสิหนอนจะกินมัน โอเค ได้สองตะกร้า ไป เดินทางต่อนี่ ไปเรื่อยๆ นะ